ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้สบายๆนะครับ ฟังเพลง ไปเรื่อยๆ คลิปนี้เป็นพระเก๊นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระเก๊ในลักษณะต่างๆนะครับ กรรมวิธีต่างๆ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ อย่างองค์เนี้ยเป็นพระที่ ทอดน้ำมันมาก่อน นะครับทำไมผมถึงมั่นใจว่าเป็นพระที่ทอดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในกายภาพภายใน แต่องค์เนี้ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ลักษณะภายนอกและภายในก่อนนะครับไอ้ที่กำลังขยาย ปกติ นะครับ ด้านหน้า และด้านหลัง ทำดูเหมือนได้เก่ามากนะครับ ถ้าใช้ 10x ส่องก็เสร็จเหมือนกัน นะครับ ลักษณะพระทอดน้ำมัน และทำให้เก่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในลักษณะต่างๆบน พื้นผิวองค์พระจริงๆนะครับ ว่า เป็นแบบไหน อันเนี้ยจะทำคล้ายๆกับพิมพ์ของ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ แต่ ยังไม่เหมือน เดี๋ยวเราไปดู กันในกล้องขยายกำลังสูงนะครับ จะทำคล้ายๆเส้นด้ายบางขุนพรหมด้วยซ้ำไป แต่เนื้อยังไม่ได้นะครับ พอส่องไปปุ๊บเนี่ย เราดูเดี๋ยวผมจะไปขยาย ในกล้อง ขยายให้ดูว่าผมยังไม่ปรับซูมเนี่ย ที่เราใช้กล้อง 10x ดูนะครับ ลักษณะจะขึ้นประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิด เพื่อนๆดูในจอทีวีมันก็จะมีกำลังขยายที่มากขึ้นนะครับ เนี่ย ดูลักษณะผิว เห็นไหมครับ จะมีคราบที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยจะมีความ ยังไม่มีความแห้งอยู่เลยนะครับ และเห็น คราบขาวๆเป็นฟิล์มคล้ายๆแคลไซต์นะครับ แต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่ เดี๋ยวผมขยายให้ดู เนี่ย ยังไม่ใช่แคลไซต์นะครับ ยังเห็นเป็นมวลสารเม็ดมวลสารอยู่เลยนะครับ นี่คือพระทอดน้ำมันนะครับ แล้วเวลาเราทอดเนี่ย น้ำมันคือของเหลว นะครับ เร่งอบเร่งยังไง ปฏิกิริยาบนผิวพระก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปได้นะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตเวลาเราทำครัว ใน บ้านเราก็ได้นะครับ เวลาเราทอดหรือว่าในครัวเนี่ยมันจะมีเขอะคราบเขอะน้ำมันเกาะอยู่บริเวณผนังนะครับ ลองไปสังเกตดูนะครับน้ำมันยังไงก็ไม่มี ทางที่จะเป็นเกล็ดได้เลย นะครับ จะเป็นไอ ติดพอเราเอามือไปแตะมันก็จะเป็นคราบดำๆเยิ้มๆติดอยู่นะครับ องค์พระองค์นี้ก็เช่นกัน แต่องค์เนี้ยอาจจะทำให้มันแห้งมาแล้ว แต่เนื้ออย่าลืมว่าน้ำมันมันฝังเข้าไปในเนื้อแล้ว นะครับ มีการใส่มวลสาร ที่เป็นสีเงิน สีเงินเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าเข้าเครื่องตรวจน่าจะเป็น พวกผงโรเดียมนะครับที่เอาไว้ใช้ทำพวกถ้อยเสีย ถ้าเข้าเครื่องตรวจก็คงเจอเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู อันเนี้ยจะไม่ใช่แร่เงินยวง แล้วก็ไม่ใช่ปฏิกิริยาของ ผลึกของอะลาโกไนท์ด้วยนะครับ เนี่ยผมขยายสุดแล้ว ยังไม่มีปฏิกิริยาของแคลไซต์อยู่บนพื้นผิวเลยนะครับ เส้นใย มีเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวผมไปพาไปดูตำแหน่งนี้นะครับซึ่งมีลักษณะ คล้ายแคลไซต์มากๆ เนี่ยในส่วนที่เป็นสีขาวนี้นะครับ มีส่วนนี้ส่วนเดียวที่เราดู ด้วยกำลังขยาย ประมาณหนึ่ง แต่คล้ายๆแคลไซต์มากๆแต่พอขยายลงไปลึกๆ นี่คือระดับหนึ่งนะครับ เห็นไหมผิว คล้ายๆกับผิวที่เป็น เปื้อนน้ำมันที่เกาะตามไม้หรือตามกำแพงเลยนะครับ ขยายลงให้ลึก ที่สุด เห็นไหมครับ จะคล้ายๆกับไขของน้ำมัน นะแล้วไปดู นะครับเม็ดมวลสารยัง ไม่มีปฏิกิริยาของแคลไซต์เลยบนพื้นผิวองค์พระนะครับ เนี่ยผมบอกแล้วเดี๋ยวนี้ปลอมเริ่มปลอมแบบ ให้เนียนขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ผ่านเนื้อเห็นไหมจะมีความแบบ น้ำตาล ไม่ไหม้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวไปดูความ เข้ม บริเวณ
คำถามง่ายๆ
ฐานล่างสุดนี่นะครับบริเวณนี้
หรือคำถามที่ยาก
เดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนๆดู
คำถามเพื่อเด็กๆ หรือคำที่เด็กๆถาม คำถามที่เกิดจากความรัก
จะค่อยๆขยับทีละนิดทีละนิดขึ้นไปให้ลึกจนลึกๆนะครับ
เพื่อคนที่เรารัก คำถามที่สร้างความหวัง
เห็นไหมครับ
คำถามที่สร้างความอุ่นใจ ทุกคำถามล้วนสำคัญกับชีวิตของเราทุกคนในตอนนี้ หาข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนได้บน Google
เนี่ยก็ยังไม่มีแคลไซต์ขึ้นมาผิวเรียบ เลยนะครับ ยุบย่น ยังน้อยตัวยังน้อยอยู่มากๆนะครับ ถ้าสีขาวๆนี่เขาบอกว่าเป็น แคลไซต์ที่แข็งตัวแล้วอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยเกล็ดเล็กๆก็ยังไม่มีเลย นี่ผมใช้กำลังขยายสูงสุดนะครับ ที่1มิลคูณ2มิล ก็ยังเห็นเป็นเม็ดมวลสาร หลักอยู่บนองค์พระนะครับ ไม่มีปฏิกิริยาของแคลไซต์อะไรเลย ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ บริเวณนี้ก็ลักษณะจะคล้ายๆแคลไซต์แต่ก็ไม่ใช่ นะครับ เนื้อยังใหม่อยู่เลยนะครับ แต่มีการทำสี ให้ดูเก่า ใช้กรรมวิธีทอดน้ำมัน กล้วยนะครับให้ดูเก่า แต่บนพื้นผิวมันไม่ได้เก่าจริง ดูด้านหน้าด้านหลัง เรียบเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยในระดับที่1มิลคูณ2มิลนะครับ โอ้ยิ่งบริเวณนี้ ภาพสีน้ำตาล บริเวณนี้ เดี๋ยวจะขยายให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่ครับ ยังใหม่อยู่เลย ตอนนี้พระพวกนี้กำลังออกมา เต็มหมดเลยนะครับ นี่พอดี มีคนนำพระมาให้ผมส่อง ผมเลยขอเลย นะครับ มีครบทุกสูตรเลยวันนี้ที่ผมได้ตัวอย่างมาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชม ถ้าจะให้ผมเทียบกับ พระ เนื้อปูนนะครับที่เก่าจริงๆผมจะให้เทียบกับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาเนื้อ เมื่อกี้ดูนะครับว่าเนื้อองค์ เนี้ย เวลาเราส่องไปเราดูอย่างเงี้ยเก่าแต่พอเราส่องไปจริงๆเนื้อจะเรียบมาก แล้วเราไปดูใน เดี๋ยวผมขยายองค์นี้ ให้ดูนะครับ เวลาเราขยายไปปุ๊บเราจะเห็นกายภาพบน ผิวพระเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับ จะไม่เรียบ เนี่ยเราจะเห็นแคลไซต์ ขึ้นมา เยอะแยะมากมายเลย นะครับ ดู ให้ดูกันชัดๆนะครับว่า ปฏิกิริยาแคลไซต์บนพื้นผิวเป็นยังไง นี่นะครับ เห็นไหม ขยายลงไปให้ลึกสุดเลย เห็นไหมครับ จุดนี้ก็จะเห็นเกล็ดเล็กๆ แล้วก็ดูในส่วน ที่พอกตัวหนาขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเกล็ดชัดเจน นะครับ เป็นเกล็ดของแคลไซต์ชัดเจนเห็นไหมครับ ธรรมชาติแบบเนี้ย มันสร้างขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวผมจะเอาพระที่เร่งอบ มาเปรียบเทียบกับองค์นี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น เอาองค์เนี้ยมาเป็นองค์หลักในการเปรียบเทียบกับองค์อื่นๆเลยนะครับ จะได้เห็นชัดเจนจะได้แบบไม่ต้องสับสนว่าผมเอาองค์นู้นองค์นี้มานะครับ เดี๋ยวจะเอาองค์เนี้ยแล้วก็จะค่อยๆทำ ว่าลักษณะของพระทอดเป็นยังไง พระ เร่งอบเป็นยังไงอบร้อนอบเย็น เป็นยังไง นะครับเพื่อนๆจะได้ตัดประเด็น ในการดูพระเหล่านี้ออกไปได้เลย เนี่ยธรรมชาติแบบนี้มันทำขึ้นไม่ได้ นะครับ แล้วก็ อย่างบางคน คิดว่า คราบแคลไซต์อะไรเนี้ย สร้างได้นะครับมีการพ่น สารละลายหรือว่าอะไรลงไปบนองค์พระนะครับและให้เกิดคราบแคลไซต์นะครับ การพ่นสารละลายและเร่งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดเม็ดใหญ่ๆจะไม่มีความละเอียด นะครับจะไม่มีความเป็นธรรมชาติคือธรรมชาติของที่เร่งกับธรรมชาติที่ค่อยๆเกิดมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอันนี้เป็นคลิปพระทอดน้ำมันนะครับ ครับครับ